สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมีควายหนึ่งฝูง สวยๆใหญ่ๆตามที่ได้เห็นตรงหน้าจอนี้เลยพี่น้องครับ นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ย ท่านเจ้าของบอกขาย ในราคาเนื้อว่าอย่างนั้นนะครับ เสียดายก็เสียดายครับนะฮะเสียดายก็เสียดายแต่ว่า มันมีความจำเป็นที่จะต้องขายออกนะครับวันนี้นะ นะฮะมีความจำเป็นที่จะต้องขายออก ฉะนั้นแล้วถ้าท่านได้เห็นคลิปนี้นะฮะ อย่าได้ลังเลนะครับ วันนี้แอดการันตี ในเรื่องของความคุ้มค่า ในเรื่องของราคา คุ้มค่าแน่นอนครับเพียงแค่ท่านอดใจดูแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวแอดบอกราคาเหมานะครับ นะฮะทั้งหมดห้าตัวนี้นะครับ มีเพศเมียสามตัวแล้วก็เพศผู้สองตัวพี่น้องครับ นะฮะเพศเมีย ใหญ่เนี่ยแม่บล็อกเนี่ย สองนะครับก็คือแม่ดำที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ แล้วก็แม่เผือกที่เห็นอยู่ตรงนี้ฮะนะครับส่วนสูงวัดแล้วนะฮะเบื้องต้นคร่าวๆเดี๋ยวรายละเอียด บอกในคลิปที่พี่น้องจะได้ดูไปพร้อมๆกันตรงนี้เลยนะครับ พี่น้องครับวัวเอ่อขออภัยฮะควายอยู่ที่ ตำบลสองสลึง อำเภอแกลง จังหวัดระยองพี่น้องครับ เบอร์โทรติดต่อช่องทางการติดต่อ ผมขึ้นให้ ตรงหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทั้งหมดห้าตัวนี้ครับผม ราคาขายนะฮะ หนึ่งแสน ห้าหมื่นบาทพี่น้องครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเป็นราคาขายเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์ม ไม่รวมค่าขนส่ง นะครับ เจ้าของควายรับเน็ตหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ค่าใช้จ่ายอย่างอื่น ผู้ซื้อ เป็นคนดำเนินการไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งค่าใบขนย้าย เพราะอะไรพี่น้องครับเพราะว่าขายถูกมากๆแล้วนะฮะ ขายถูกมากๆแล้วผม อยากจะบอกราคาที่ซื้อมาซะเหลือเกิน นะครับว่าซื้อมาเท่าไหร่ นะฮะ เอาเป็นว่า ซื้อมาเกินครึ่งล้านก็แล้วกันพี่น้องครับ ควายนะฮะ ซื้อมาเจ็ดแสนอ่ะกระซิบมาบอกแล้วเมื่อกี้ผมเกรงใจ ผมเกรงใจเฮียแกผมเลยไม่กล้าพูดจริงๆผมรู้แล้วแหละครับว่าซื้อมาเจ็ดแสน เจ็ดแสนที่ซื้อมาเนี่ยพี่น้อง มีแค่ <coughs> สองแม่ นะครับ เป็นแม่ท้องมานะฮะเนี่ยฮะแม่สีดำแม่นี้นะครับ แล้วก็แม่เผือกแม่นี้ฮะ ติดท้องมานะครับ ตอนนั้นโอ้โหกระแสควายกำลังบูมเลย เฮียก็สนใจอยากจะเลี้ยงควายก็เลยตัดสินใจซื้อมาครับ สองตัวนี้นะฮะเนี่ยนะฮะแม่เผือกตัวนี้นะครับแล้วก็ แม่ดำใหญ่แม่นี้ฮะ ท้องนะครับ ติดท้องมาทั้งคู่เลยเจ็ดแสนบาท วันนี้นะครับมาคลอดมาท้องที่นี่เพิ่มเติมอีก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แม่สีดำเนี่ยนะครับ ได้ลูก มาสองตัวก็คือตัวที่ติดท้องมาเป็นเพศผู้ คือตัวนี้ นะฮะเนี่ยนะครับ ตัวนี้ฮะตัวนี้อายุปีเศษเศษปีกว่าๆแล้วก็เขาได้น้องออกมาก็คือตัวเผือกตัวเล็กตัวนั้นเป็นเพศผู้ นะครับส่วนแม่เผือก แม่เผือกใหญ่ตัวนู้นนะฮะที่เห็นหลังไวๆนะครับ ได้ลูกเพศเมียตัวนี้ที่ติดท้องมานี่ก็ปีเศษๆฉะนั้นแล้ววันนี้ ทั้งหมดห้าตัว นะครับ ราคาท่านฟังไม่ผิดแน่นอนฮะ แต่ว่าผมต้องบอกนิดนึงนะครับ นะฮะจะเรียกว่าตำหนิก็ ก็ยินดีรับ ฟังคอมเมนต์นะฮะเพราะว่าเฮียแกไม่ค่อยได้ดูแลคือสะพายเนี่ยตึงมากๆพี่น้องครับนะฮะ ตึงมากๆอ่าตอนนี้คือกินจมูกขาดไปไปบ้างแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเข้ามาผมบอกว่าเฮียสะพายมันตึงนะเฮียบอกเขมรเลี้ยงให้แกไม่มีเวลาดูแล เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะ แกจะให้หมอมาขยับสะพายให้ ตึงทุกตัวเลยนะครับโดยเฉพาะตัวผู้ตัวนี้ฮะ อันนี้คือเรียนตามตรงนะครับเราเห็นตรงไหนเนี่ย บอกตรงนั้นครับนะฮะไม่มีการปิดบังส่วนแม่ใหญ่ตัวนี้ก็เริ่มตึงๆแล้วนะฮะแต่กินไม่ลึกครับกินนิดเดียว นะครับกินจมูกไปนิดเดียวเนี่ยฮะ อ่านี่ครับดูชัดๆนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าแอดไม่บอก นะครับถ้าซื้อไปแล้วเห็นแบบนี้ แอดได้บอกแล้วนะครับผมนะได้บอกแล้วส่วนตัวเผือกใหญ่ แม่เผือกใหญ่ไม่เท่าไหร่ครับกำลังดีนะฮะแต่ว่าถ้าได้ขยับหน่อยก็โอเคเนี่ยนะฮะ ได้ขยับอีกนิดนึงก็โอเค นะครับ ส่วนสาวน้อยอายุหนึ่งปีตัวนี้เนี่ยก็เริ่มตึง ตึงขึ้นมาแล้วนะฮะนั่นนะครับนะฮะแต่อ่า
ตัวนี้ได้ปีพอดีเลย
ครับผม
ออกวาเลนไทน์
ครับผมยังไม่กินมากเท่าไหร่นะฮะอายุหนึ่งปีพอดีนะครับออกวันวาเลนไทน์ปีที่แล้วครับผม
ไอ้นี่ออกลอยกระทงปีที่แล้ว
อ่าครับผมตัวผู้อายุเยอะกว่าหน่อยนะฮะ
ตอนลอยกระทงเป๊ะเลย
ตัวผู้อายุเยอะกว่าหน่อยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูส่วนสูงของ แม่เผือกแม่นี้นะฮะอ่าผม ได้วัดแล้วเบื้องต้นคร่าวๆนะครับตัวนี้ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ นะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบครับผมตัวนี้ครับ นี่ฮะ ส่วนสูงนะครับวัดที่ ส่วนหน้าตะโหนกที่สูงที่สุดนะครับไหล่หน้านะครับ นะฮะส่วนสูงนะครับ ตอนที่ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่พี่น้องครับ อ่าควายก็มียุบมีซูบลงไป ส่วนสูงก็อาจจะลดนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ที่ซื้อมานั้นน่ะคือวัดยังไงตรงไหนอันนี้คือเฮียเป็นคนบอกนะครับ อ่าส่วน ส่วนตัวนี้ฮะ แม่บล็อกใหญ่ดำเนี่ย วัดแล้วเหมือนกันครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้นะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบบวก นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบวก มีลูก ที่นี่นะฮะสองตัวก็คือคู่นี้ฮะที่เห็นอยู่ เนี่ยครับ อ่า อยู่ตรงนี้ครับ ดูฮะอ่ะดูความอ่างของแม่สีดำ แม่นี้ถ้าเกิดว่าอ้วนอ้วนสมบูรณ์เนี่ยตัวนี้จะใหญ่มากๆเลยครับ ตัวนี้จะใหญ่มากๆเลยนะฮะดูแข้งดูขาครับผม นั่นนะครับกีบทงกีบเท้า นะฮะตัวผู้หนุ่มตัวนี้ก็ ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่ครับ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับตัวผู้ตัวนี้นะฮะ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้า เพราะว่าเขาจะเตี้ยกว่าแม่อยู่หน่อยนึงนะครับ ส่วน สาวน้อยที่ว่าหนึ่งปีพอดีเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบครับนะฮะ ไหล่หน้านะครับตะโหนกส่วนที่สูงที่สุดนะฮะ ส่วนที่สูงที่สุดครับผม อัตลักษณ์ก็ค่อนข้างดีนะครับนะฮะ อัตลักษณ์ค่อนข้างดีนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องนะฮะ ดูครับ แล้วก็มี เผือกเล็ก หนุ่มน้อยอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนหนึ่งตัว นะครับรวมอยู่ในฝูงนี้ฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทคือราคาขายนะครับโปรดอย่าได้ต่อรองเลยนะครับเพราะว่าขายถูกจริงๆขายถูกมากแล้วนะฮะ นะครับก็เห็นใจท่านเจ้าของควายนะครับผมก็เห็นใจจริงๆครับเนี่ยฮะ ดูครับแม่นี้ อ่างใหญ่ และก็ลูกตัวล่าสุดของเขานะฮะเป็นเป็นลูกของลูกแก้วฟ้าเป็นหลานแก้วฟ้านะครับเนี่ยนะฮะ นี่ครับผม ห้าตัวตรงนี้ฮะ โทรเข้ามา ตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ เอาละครับทีนี้ ควายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะฮะได้เห็นกันชัดๆได้เห็นใกล้ๆแสงสว่างกำลังดีวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสักนิดหนึ่งนะครับเมืองระยองจันทบุรีตราดเนี่ย แทบจะฝนแปดแดดสี่เลยนะฮะวันนี้ก็ช่วงเช้าก็มีลงเม็ดมา เอาละครับทีนี้มาดูข้างนอกคอกนะฮะ นี่ครับ เป็นคอกที่อยู่สวนยางนะฮะ ผมให้ดูแม่ใหญ่แม่บล็อกตัวนี้ครับ ดูฮะดูท้ายวงเขาสวยนะครับ นี่ฮะ อ่าดูความใหญ่ความอ่างครับผม ดูกันชัดๆนะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับตัวนี้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ เอาละครับผมให้ดูอีกมุมหนึ่งฮะนี่ครับเขายืนคู่อยู่กับลูกของเขา ตัวล่าสุดนะฮะ ลูก ตัวเผือกเล็กเนี่ยเป็นเพศผู้ครับ นะฮะอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> ผู้หนุ่ม นะครับเกิดลอยกระทงปีที่แล้วนะฮะ ก็ปีนิดๆนะครับผู้หนุ่มฮะ นี่ครับผมให้ดูแม่บล็อกตัวนี้ก่อน เนี่ยครับใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะครับ ดูได้เลยครับ นี่ฮะใกล้ๆเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็แม่เผือกได้ดูไปแล้วนะฮะ ควาย รวมตัวกันเป็นฝูงอยู่ตรงนี้น่าจะมองหาคนให้อาหารอยู่แหละครับช่วงนี้ นี่ฮะ นี่ครับ อ่า เอาละครับพี่น้องครับทบทวนอีกหนึ่งครั้งครับวันนี้ ยกฝูงทั้งหมด ห้าตัว นะครับ เมียใหญ่หนึ่งตัวก็คือเดินไปตรงนั้นแล้วก็ตามด้วยลูกชายของเขา ตัวที่หนึ่งนะครับ ตามด้วยลูกชายของเขาตัวที่สอง แล้วก็แม่ลูกเผือกนะฮะบวกลูกสาวสีดำ ตามมาตรงนี้นะครับนี่ฮะอ่านี่ครับ มุมนี้เห็นชัดเจนแล้วนะฮะทั้งหมดห้าตัวนี้นะครับอยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัด ระยอง บอกขายเหมายกคอก วันนี้นะฮะ ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โทรเข้ามา ตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ โทรก่อนได้ก่อนสำหรับราคานี้ผมว่า หายากแล้วนะครับหายากแล้วนะฮะ เอาละครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและ สวัสดีครับ